สวัสดีชาวโลกวันนี้วันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคมนะครับ เราตั้งใจจะไปวิ่งไหว้พระทำบุญเล็กน้อยนะฮะ
ก็วันนี้เราตื่นค่อนข้างสายนะ กว่าจะออกบ้านนี่ก็ 7:45 แล้ว วันนี้เราไปกับรองเท้าคู่ใหม่ของเรานะฮะ On cloudgo นะฮะ ที่ครั้งก่อนเรา unbox แล้วก็ลองวิ่งไปแล้ว วันนี้ก็เลยมาลองวิ่งซ้ำอีกรอบหนึ่ง วันนี้จะไปวัดไหนได้บ้าง บนก้อนเมฆตรงนั้นยังเห็นพระจันทร์อยู่เลยนะฮะ พระจันทร์ยังไม่ตก ก็เดี๋ยวเราว่า เราจะไปวัดแรก ที่ไม่ไกลจากบ้านมากนะ คือ วัดเบญจมบพิตรนะครับ ถนนกรุงเทพตอนนี้เงียบมากเลย PM ไม่ได้เยอะมากพอไหว ลืมหยิบน้ำมาจากบ้านเดี๋ยวแวะเซเว่นนะ ก็เวลาแวะเซเว่นอะไรเงี้ยฮะก็ ขี้เกียจ stop นาฬิกานะก็ไปแค่อย่างนี้แหละ กลัวลืมเปิด แดดมาแล้ว สงสัยคอนเทนต์ที่เราตั้งใจจะ วิ่ง9 วันน่าจะเหลือวันเดียว <laughs> ก็เราวิ่งจากบ้านที่อยู่ถนนเพชรบุรีนะฮะตอนนี้มาถึงถนนศรีอยุธยา ก็ข้างหน้าของเรา เดี๋ยวจะเป็นวัดเบญจมบพิตร ตอนนี้อยู่หน้ากระทรวงต่างประเทศ มาได้ประมาณ 1.3 กิโลเมตรครับ ถึงแยกเสาวนีแล้วฮะ เดี๋ยวเรา วิ่งไปข้ามตรงฝั่ง สวนอุทยานเฉลิมพระเกียรติ สำหรับรองเท้า On เนี่ย ก็เหมือนที่เรารีวิวเป๊ะเลยนะฮะว่า มันช่วยเราทำ speed อย่างอันเนี้ย เราคิดว่าเรา วิ่ง easy pace ของเรา แต่เราได้ pace 9 เลย เท้ามันก็เด้งๆ ทีนี้อาการน่องล้ายังมีอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่นะ ก็ คงต้อง ค่อยๆ ซ้อมให้กล้ามเนื้อที่มันไม่เคยออกแรงได้ออกแรงบ้าง ก็น่าจะต้องเอามาสลับใช้กับ เจ้าตัวโฮก้าที่เราเอามาวิ่งประจำนะฮะ ก็คิดว่า วันไหนถ้าวิ่งไม่ไกลเกิน 5-6 โลเนี้ย ก็ใช้ On ถ้าวันไหนที่แพนจะวิ่งไกล 10 โลก็น่าจะใช้โฮก้า อันนี้คือแผนปัจจุบันนะ ตอนนี้เราผ่านหน้าสวนจิตรลดาฮะ ก็ 8 โมงมีคนมาวิ่งเยอะอยู่เหมือนกัน ดอกไม้หน้าวังสวยมาก มาได้2 กิโลเมตรแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังผ่านหน้า ประตูอุทยานเฉลิมพระเกียรติ อยากให้สวนเปิดเร็วๆนะฮะจะได้มาวิ่งที่นี่ เห็นวัดเบญอยู่ข้างหน้าแล้ว นะฮะ วัดเบญจมบพิตร ก็วัดน่าจะมีงานทำบุญเนาะน่าจะสวดมนต์ข้ามปี เรามาทำบุญกันนะฮะเดี๋ยวนี้ทำบุญง่ายมาก e-donation เรียบร้อยทำบุญวัดเบญนะครับ เดี๋ยวเรา ไปวัดต่อไป วัดอะไรดีนะ ไม่ได้วางแผนมาเลย อาราม10 วัดนะฮะตอนนี้เราอยู่เบอร์8วัดเบญเนาะ ก็ เราไป ตามเขาแล้วกันเนาะ มา ป้ายถัดไป วัดราชนัดดาราม ตอนที่เราทำคลิปไหว้พระ9วัดภาษาอังกฤษครั้งก่อนเนาะ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรานั่งตุกๆเพราะว่า เราเหนื่อยแล้ว <laughs> วันนี้ดูซิฉันจะต้องนั่งตุกๆอีกไหม พระบรมรูปทรงม้ากับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะฮะเดี๋ยวเรากำลังเลี้ยวเข้า ราชดำเนิน3 กิโลแล้วตอนนี้ ถึงตึก UN แล้ว ข้างหน้านี่ก็คือ คลองผดุงกรุงเกษมเนาะ เดี๋ยวเราก็ ตรงต่อไป <coughs> ก็พอ เลยระยะ2 กิโลมา น่องก็เริ่มชินกับความเมื่อยแล้ว แยกขึ้นพระราม 8นะฮะแยกจปร.ไฟเขียวพอดี โอเค speed 4 กิโลแล้วจ้า เย่ข้ามมาได้แล้ว เดี๋ยวจะถึงราชดำเนินกลางละ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะไป5วัดพอนะฮะวัดแรกเราทำบุญไปละ300 บาทวัดที่2เดี๋ยว400 500 600แล้วก็767นะฮะรวมเป็น 2,567 พอดีเลย มาราชดำเนินกลางเดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะฮะ ไปวัด ราชนัดดา ด้านนี้ป้อมมหากาฬนะฮะ ข้างหน้าก็คือ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ แล้วก็ เห็นโลหะปราสาท ที่อยู่กับวัดราชนัดดานะครับ โอเคเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่ทำบุญ กันก่อนครับ มีประตูข้างวัดตรงนี้ไปได้ไหมวะ เข้าวัดราชนัดดานะครับ มีเสียงพระทำวัดอยู่ โลหะปราสาทนะฮะ เราเดินทั่ววัดไม่มี QR ให้สแกน e-donation เลย ก็ ติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยว อาจจะติดไว้ทำบุญตรง มูลนิธิรามาธิบดีแทนนะครับ เดินมานิดนึงเรามาถึงวัดเทพธิดารามวรวิหารนะฮะ แม้ไม่ได้อยู่ใน 10 วัดที่เขา จัดงาน แต่วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาเก็บตามนั้นอยู่แล้วนะฮะ ก็เรานับวันนี้เป็นวัดที่3นะ เงียบสงบครับ เพราะว่า ไม่ได้จัดงาน ดูซิว่าวัดจะมีตู้ e-donation box ให้เราไหม เราว่าอยู่ข้างนอกนะ คิดว่าตู้ทำบุญหรือ QR น่าจะอยู่ข้างใน ก็เดี๋ยวเรา ติดวัดนี้เอาไว้เป็นวัดที่2นะฮะ อีก500 บาทนะครับ เป็น900 บาทแล้ว เดี๋ยวเราไป ป้ายที่3ต่อวัดสุทัศน์นะครับ แต่ระหว่างนี้ฉันต้องหาทางออกจากวัดก่อน หลวงพี่ช่วยชี้ทางออกให้ นะฮะ ก็ถนนตรงนี้ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ไปวัด สุทัศน์ ก็เห็นเสาชิงช้าแล้วนะฮะ ศาลาว่าการกรุงเทพ เสาชิงช้า วัดสุทัศน์ หาตู้ e-donation วัดนี้จะมีไหมนะครับ เดี๋ยวนี้เขามี ให้เช่าผ้าไทยทุกวัดเลย วัดสุทัศน์เทพวราราม คนเยอะ มีแมป นี่ วัดปูชนี9แห่งในวัดนะฮะ วัดสุทัศน์นะครับ ก็วัด บางส่วนรีโนเวทอยู่นะฮะ ตรงศาลากับองค์พระใหญ่นี่ ก็ ยังสวยงาม เราก็ไม่ได้เข้านะฮะ เห็นมีตู้ e-donation แล้วนะฮะ บูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามโอเค สแกน วัดสุทัศน์เทพวนาราม เรียบร้อย ก็ผ่านไป4วัดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา ไปวัดสุดท้ายไปวัดชนะสงครามแล้วกันเนาะไกลหน่อยแต่ว่าก็ชื่อเป็นมงคลนะครับ เดินนั้นวิ่งไปนะแดดร้อนแล้ว ป้ายสุดท้ายนะฮะวัดชนะสงคราม วัดชนะสงครามกรุงเทพมหานคร อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เข้าราชดำเนินฮะ ไปเรื่อยๆ เราจะข้ามไปวิ่งฝั่งโน้น ตอนนี้มาได้7 กิโลแล้ว โอเคข้ามมาได้แล้ว วัดชนะสงครามอยู่ข้างหน้า ลานจอดรถกองสลากนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้า ด้านนู้นสนามหลวงนะฮะ พระที่นั่ง จักรีมหาปราสาท แต่เราเลี้ยวไปทางนี้ ไปวัดชนะสงคราม ข้ามถนนข้ามถนน โอ้ ข้าวสารข้าวดาว จัดหน้าวัดเลย ถึงแล้ววัดชนะสงคราม หาตู้ e-donation box กันดีกว่า วัดชนะ สงคราม ราชวรมหาวิหาร ทำทางเดินใหม่ พื้นที่จุดธูปเทียนสักการะนะฮะ แล้วก็ อุโบสถ ตู้ e-donation อยู่ข้างใน ฉันไม่อยากถอดรองเท้า ดังนั้นฉันจะลอง ซูมเข้าไป ว่าฉันจะ เอา QR มาทำบุญได้ไหม ไม่น่าจะรอด ไม่สามารถสแกน QR ได้ คือผมซื้อรองเท้ามาแพงขออนุญาตไม่ถอดนะ รองเท้าเพิ่งมีอายุใช้งาน2ครั้ง ดังนั้น เราก็จะติดเงินทำบุญ3วัด เดี๋ยวเรารวบทั้ง3วัดไปบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดีนะครับ ว่าแล้วเรากด stop นาฬิกาเรานะฮะ 7.83 กิโลเมตรนะฮะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 27 นาที ก็เดินเดินวิ่งวิ่ง มีหยุดบ้างนะฮะ โครงการที่เราบริจาคนะฮะ โครงการทุนสถาบันราชสุดานะฮะ สถาบันราชสุดาก็เขาเอาไว้การเรียนการสอนของผู้พิการนะฮะ ทั้งผู้พิการทางสายตาทางวาจาทางร่างกายนะครับ โครงการย่านนวัตกรรมโยธีนะฮะ YMID นะฮะ ก็เป็นอาคารใหม่เป็นเหมือนความหวัง ของ ประชาชนไทยนะฮะ โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้นะฮะ เราบริจาคไป3โครงการนะฮะ ของวิทยาลัยราชสุดาใส่ไป400 YMID 767 นะครับ แล้วก็ โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้อีก 500 บาทนะครับ รวมยอดทั้งสิ้นนะฮะ 1667 นะครับ กดต้องการใบเสร็จ เราก็ต้องเซฟ QR แล้วก็ไปจ่ายในแอปธนาคาร
เรียบร้อยนะฮะ ก็ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้มาแล้วมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ปี 2567 เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาไม่ว่าคุณจะติดตามมาจาก แฟนแคมที่ถ่ายนักร้องถ่ายคอนเสิร์ตนะฮะหรือจาก BNK48 หรือว่าจากคลิปท่องเที่ยวนะฮะหรือคลิปวิ่งของผมนะฮะไม่ว่าท่านจะมาจากทางไหนขอบคุณนะฮะแล้วก็ ถือโอกาสส่งท้ายปีแล้วก็ครบรอบกี่ปีของช่องเราเราสมัครตั้งแต่ปี 2009 นะฮะแต่ ช่องผู้มาแอคทีฟเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณฮะ